Chippo193ตอนศิลปะกาว Ep1 ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ยิ้มมาแต่ไกลเลยนะมีเรื่องอะไรมาเดือดร้อนกูอีกล่ะ
เฮ้ยเพื่อนมาหาจะมาเดือดร้อนอะไรว่าแต่มีอะไรให้ช่วยหน่อย
นั่นไงคิดไว้แล้วไม่มีผิด
ไม่ต้องห่วงนี่มันเป็นเรื่องที่มึงสามารถช่วยได้สบายๆเลย
สบายแค่ไหนก็ไม่เอา
กูมีรูปเคียวโกะตอนหลับอ่ะไม่รู้จะให้ใครดี
มีอะไรให้กูช่วยนะเพื่อนรักบอกมาเลยโกรนจะช่วยเต็มที่ไอ้นี่มันหลอกล่อง่ายจริงๆ
ใจเย็นๆเพื่อนกรุณาถอยออกไปก่อนกูอย่าแหยงคืองี้พรุ่งนี้เป็นวิชาศิลปะแล้วกูจะต้องสอนเด็กวาดรูปไก่แต่กูวาดไม่เป็นพอจะให้ไอ้กล้ามช่วยไอ้กล้ามมันก็วาดไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน
ตั้งแต่เกิดมากูวาดได้แต่ภูเขากับทุ่งนา
ไอ้กล้ามมันก็เลยแนะนำมึงบอกว่ามึงอะวาดรูปเก่งอยู่
จะให้กูวาดให้เด็กดูเหรอ
เปล่าจะให้มึงสอนวาด
สอนเด็กอะนะ
เฮ้ยสอนกูแล้วกูก็จะไปสอนเด็กอีกทีนึง
หลายขั้นตอนจังวะซับซ้อนจริงๆสรุปว่าจะให้กูสอนมึงวาดรูปไก่ใช่ไหมเพื่อที่มึงจะได้ไปสอนเด็กอีกที
ใช่แล้วเพื่อน
เอารูปเคียวโกะมาก่อน
อย่าโลภมากสอนกูวาดก่อนแล้วเดี๋ยวกูให้
เอ้ยอย่าหลอกกันนะ
ไอ้นี่เห็นกูเป็นคนยังไงตั้งแต่เกิดมากูเคยหลอกมึงแค่300-400กว่าครั้งเอง
แล้วครั้งนี้ล่ะ
พูดจริงจ้ะถ้ากูหลอกให้ถีบหน้าไอ้กล้ามได้เลย
ที่มึงชวนกูมาด้วยนี่เพื่อการนี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วเพื่อนมึงมีประโยชน์แค่นี้แหละ
ไอ้นี่มันร้าย นั่นใช่ไหมสมุดวาดรูปอะเอามาเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ขั้นแรกก่อนเลยพวกมึงมองอะไรกันอะ
ก็มองภาพวาดมึงนั่นแหละแต่เป็นภาพที่ขยาย
ต่อเลยเพื่อนไม่ต้องสนใจงงเลยกูก็วาดอยู่ตรงนี้ดันแหงนมองข้างบน
วาดไปเหอะไม่ต้องคิดมาก
ขั้นแรกเราต้องเริ่มจากการวาดลำตัวก่อน
ครับลูกพี่
นี่ไงแบบนี้แหละทำไมมันดูเหลี่ยมจังวะ
ไก่โพลีกอนเหรออย่าบอกนะว่ามึงจะวาดไก่ไมน์คราฟ
ไม่ใช่พวกมึงก็ดูเอาเองต่อไปก็เป็นขาไก่
โอ้ขาไก่วาดง่ายงี้เลยเหรอ
และจะวาดให้มันยากทำไมจะให้กูใส่รองเท้าให้มันด้วยไหมล่ะ
เออไม่ต้องแบบนี้แหละกูจะได้สอนเด็กได้
ต่อไปก็แขน
เฮ้ยโกรนไก่บ้านมึงมีแขนด้วยเหรอ
มันไม่ใช่ปีกเหรอวะไก่ก็ต้องมีแขนดิไม่มีแขนก็เป็นไก่พิการ
อ้าวงงเลยกู
นี่มึงวาดส่วนไหนของไก่เนี่ยตัวไก่มันดูไม่เหมือนไก่เพราะกูยังไม่ได้วาดหัวมัน
อ๋อเข้าใจแล้วพวกเรามันใจร้อนกันไปเองไอ้โกรนยังวาดไม่เสร็จเลยก็ด่วนตัดสิน
ถูกต้องแล้วรับรองว่าเหมือนจนพวกมึงต้องตกตะลึงอ่ะต่อไปวาดหัว นี่วาดเค้าโครงมันก่อน
ไก่มึงหน้าบานจังวะ
แล้วก็หูไก่
เอ๊ะเดี๋ยวนะไก่มีหูด้วยเหรอ
เอ้าไอโยงถ้าไม่มีหูแล้วมันจะได้ยินเสียงจากไหนล่ะก็จริงของมัน
หูไก่เป็นงี้เหรอวะ
เป็นงี้แหละไม่ต้องถามมากไอ้โกรธว่าถูกแล้วล่ะเห็นหงอนไก่ไหม
เห็นทำไมไก่มันตาโปนจัง
มันเพิ่งไปฆ่าคนตายมา
ไก่บ้านแฟนป้าฆ่าคนตาย
โอ้โหดูปากไก่ดิ
ฟันเฟินมาครบเลยไก่เอเลี่ยนเหรอ
ไก่โลกมนุษย์เนี่ยแหละเฮ้ยกูว่ามันคุ้นๆนะ
นี่มันไก่หรือชินจังเนี่ย
ไก่เว้ย อ่ะนี่เสร็จแล้ว ไอ้โกรนถ้ากูจำไม่ผิดนี่มัน
นี่มันพ่อกูนี่หว่า
ก็ใช่ไง
เอ้าแล้วมึงวาดพ่อกูทำไม
พ่อมึงชื่ออะไร
ไก่
เป๊ะเลย
โอ้ยโกรนกูให้มึงวาดไก่ที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะ
เอาเราไม่บอกให้ละเอียดกูก็ไม่รู้นึกว่าให้วาดพ่อมึง
แล้วกูจะไปสอนเด็กวาดรูปพ่อกูเพื่อ
ก็ไม่รู้เห็นมึงเพี้ยนๆนึกว่าจะสอนเด็กวาดรูปหน้าพ่อ
แล้วดันวาดเหมือนซะด้วยนะ
ตอนแรกกูนึกว่าแมงสาบ
อ้าวไอ้กล้าม
เออว่ะเหมือนจริงเดี๋ยวกูเติมนิดนึง
แล้วมึงจะเติมหนวดแมงสาบใส่หัวพ่อกูทำไม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเติมปีกด้วย
โอ้โหไปกันใหญ่กูจะฟ้องพ่อกู
ใจเย็นโยงอย่างน้อยก็คงไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นรูปพ่อมึงอ่ะกูเขียนชื่อลงไปด้วย
ไอ้โกลนไอ้เลว
เสร็จแล้วเอารูปเคียวโกะมา
ฝันไปเถอะ แบบนี้ไม่ได้ไอ้โกลนเอาใหม่
อะไรก็ไม่ดีแล้วไม่ทำเอง
ทำเองได้กูทำไปนานแล้ว
เสียเวลาวาดรูปเปล่าสินะเมื่อกี้
เฮ้ยไม่เสียเปล่าหรอกรูปมึงกูจะเก็บไว้
มันสวยจะต้องเก็บไว้ชื่นชมในภายหลังเลยเหรอ
เปล่ากูจะเก็บไว้ให้พ่อกูดู
แล้วพ่อมึงจะไม่ฆ่ากูเหรอวะ
เฮ้ยไม่ต้องคิดมากฆ่าแน่นอน 100% แต่เรื่องแบบนี้มันแก้ไขได้
แก้ยังไงบอกกูหน่อย
วาดรูปใหม่ให้กูซะวาดไก่
โอเคเลยเพื่อนไก่แบบไหนขอรายละเอียดด้วย
เอาไก่ไข่
ไก่ชนกูก็วาดได้นะ
เฮ้อไก่ชนเบื่อแล้วกูจะเอาไก่ไข่
จัดไปเพื่อนเลิฟ
ไม่ต้องมาเลิฟกู
เอาล่ะขอกูตั้งสมาธิแป๊บว่าแต่ไก่ไข่มันเป็นไงวะเคยเห็นแต่ไก่ชน
สีมันก็จะไม่จัดจ้านเหมือนไก่ชนหรอกตัวอ้วนๆกระปุกลุก
โอเคงั้นกูเริ่มเลยไก่ไข่แล้วก็ต้องเริ่มวาดจากไข่ก่อน
โอ้โหทฤษฎีมึงนี่ง่ายดีเนาะ
แล้วก็มีไข่อีกใบหนึ่งข้างบนใบเล็กกว่าหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะมีปากไก่เจาะออกมาตรงนั้นรู้สึกเหมือนฟังนิทานเลยนิทานเป็นศพขั้นต่อไปก็เชื่อมคอไก่หางไก่
เออเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ขาไก่แบบนี้โอเคไหม
โอเคอยู่ก็ดูว่าเป็นขานั่นแหละหวังว่าจะไม่วาดแขนไก่ลงไปอีกนะ ทำไมดูคอมันแคบๆวะ
กูยังไม่ได้ใส่ขนนี่เดี๋ยวขยายขนแผงคอไก่ เอาละทีนี้ก็คอบวมแล้ว
เฮ้ยดูดีมีสไตล์
ทีนี้กูก็จะเริ่มลงสีแล้วนะลงสีอะไรกูไม่เคยเห็นไก่ไข่กูว่าต้องเป็นสีน้ำตาลนี่
นี่มันไก่ตกบ่อโคลน
มึงจะสีน้ำตาลทั้งตัวแบบนี้ไม่ได้นะกูยังทำไม่เสร็จเดี๋ยวลงสีดำก่อน
โอ้โหคราวนี้เป็นไก่ตกบ่อโคลนแล้วก็ไปตกท่อน้ำอีก
ไก่โสโครก แล้วไก่ไข่มันต้องเป็นสียังไง
มันต้องมีแดงๆแซมมั่งอะ
ตกลงไก่ไข่มันมีสีอะไรมั่งกูว่าสามสีนี้ละมั้งดำน้ำตาลแดง
ก็พอดูรู้เรื่องอยู่นะ
ไอ้โกรนมึงไม่ระบายสีลูกตาไก่กูไม่รู้อะว่าไก่ไข่ลูกตาสีอะไรปล่อยให้มันตาเหลือกสีขาวอยู่งั้นแหละ เอาละแบบนี้เป็นไงโอเคไหม
เออกูว่ามันขาดความสมจริงนะ
แล้วมึงจะทำไงให้มันสมจริงกว่านี้ก็อย่างนี้ไงไอ้โกรนมึงวาดขี้ไก่ด้วย
เออว่ะไอ้กล้ามันคิดได้ไงเนี่ย
ไก่ของจริงต้องขี้ได้เว้ยเดี๋ยวนะแล้วขี้ไก่มันวาดยังไงวะ
เออว่ะขี้ไก่วาดยากกว่าไข่ดาวอีก
เดี๋ยวขอกูรำลึกความหลังแป๊บว่าขี้ไก่มันเป็นยังไงไม่วาดไม่ได้เหรอเพื่อความสมจริงเออกูรู้แล้วมึงวาดเป็นกองกองมาก่อน อ่ะแบบนี้นะลงสีไว้สีมันจะเทาๆหน่อยนี่แบบนี้ได้ป่ะ
เหมือนนมหกเลยแต้มสีอะไรลงไปสักสีหน่อยดิ
อ่ะกูใส่สีแดง นี่มันไก่กินพริกเพราะไก่ตัวนี้โตแล้วเลยกินพริกได้
อ้าวถ้าโตแล้วงั้นต้องกินผักได้ด้วยดิ
ได้เดี๋ยวกูใส่ผักลงไปด้วยเอาผักอะไร
ผักอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละพอกินไปมันก็ดูไม่ออกแล้ว
นี่ไง
แจ่มเลยไก่ตัวนี้กินได้ทุกอย่าง
เป็นไงล่ะถูกใจมึงหรือยัง
สุดยอดจากไก่กระลัวกระลัวกลายเป็นไก่ที่สมจริง
สะใจพวกมึงแล้วใช่ปะจะให้เติมอะไรอีกไหม
เฮ้ยไม่ต้องแล้ววาดแบบนี้ง่ายดีกูจะได้ไปสอนเด็กได้
เออว่างๆมึงถ่ายรูปไก่ไข่มาให้กูดูด้วย เฮ้ยลืมอะไรหรือเปล่า
โอ้โหทวง
ดูอาการมันอยากได้มากเลยนะเนี่ย
ได้ได้กูไม่ลืมหรอกรูปเคียวโกะตอนนอนนะ
เอามาเอามาเดี๋ยวนี้ของรักของข้าเหมือนไอ้ตัวนั้นเลยว่ะ The Lord of the Ring อ่ะ
อ่ะมึงเอาไปนอนกอดได้เลย
ไอโยงนี่มันอะไรวะ
ก็เคียวโกะตอนนอนไงกูวาดเองกับมือ
ฮะมึงวาดเองไม่ใช่รูปถ่ายเหรอวะ
เฮ้ยกูวาดเองฝีมือกู
โอ้โหมึงวาดได้แบบกูนึกว่าก้อนอะไรดำๆ
อย่าพูดงั้นนี่กูวาดสุดฝีมือเลยนะเคียวโกะตอนนอนน่ารักจะตาย
โคตรจะไม่คุ้มเลย
รูปแรกที่เพื่อนๆวาดแล้วคิดว่ามันสวยคือรูปอะไรกันเหรอบอกหน่อย แล้วเคยเอาให้คนอื่นดูกันไหม